สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆลงไปที่องค์พระโดยรวมนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ องค์นี้ได้ทำการลงรักดำมานะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระที่จะเปิดออกเป็นส่วนใหญ่นะครับ สันนิษฐานเจ้าของเก่าน่าจะขัดล้างมานะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นจะแตกลานเล็กน้อยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันล่ำใหญ่เด่นชัดเจนนะครับ มองที่ด้านข้างนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ จะปลิ้นออกมาด้านหน้าลักษณะเป็นกรอบกระจก เลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ล่ำหนาเด่นใหญ่ชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม มองตรงๆที่องค์พระนะครับ ลักษณะองค์พระนี่ก็จะโยกไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับ พระเกศนี่จะเรียวยาวบางแทงทะลุซุ้มขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนพระพักตร์นี่เราจะสังเกตจะเห็นหน้าตาเล็กน้อยนะครับ พระพักตร์สันนิษฐานน่าจะเป็นพระพักตร์ผลมะตูมนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับลำคอนี่ก็จะยาวเลยนะครับ ส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะยกขึ้นนะครับ หน้าอกนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นอกวีนะครับ การทิ้งตัวของลำแขนการวางมือนะครับ สังเกตเห็นด้านขวามือนะครับของลำแขนนะครับ จะทิ้งลงมาตรงๆ แล้วก็จะหักศอกนะครับ จะสังเกตเห็นเส้นจีวรนี่พาดมาที่หัวเข่านะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนี่การทิ้งตัวนี่ก็จะโค้งเล็กน้อยนะครับ มารับกับการวางมือนะครับ ส่วนฐานทั้ง3ชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมาด้านหน้าลักษณะเป็นขอบกระด้งเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ หรือบางท่านจะเรียกเป็นขั้นกระไดเลยนะครับ ส่วนองค์พระนี่ล่ำสันหนาเด่นชัดเจนนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการขัดล้างเอาลักดำออกนะครับ ส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ คราบยางลักดำนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในรอยคูดรอยปาดนะครับ สังเกตเห็นรอยคูดนะครับ สันนิษฐานน่าจะรอยคูดปาดเอาก้อนมวลสารไปนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่จะยู่จะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดเคืองๆใหญ่ๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ด้านข้างเห็นนะครับร่องรอยการขัดล้างนะครับคราบยางลักดำนี้ยังหลงเหลืออยู่นะครับตะแคงดูสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ จะปลิ้นออกมาด้านหน้านะครับ ด้านบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สภาพขัดล้างเอายางลักดำออกนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่อวบใหญ่ล่ำสันหนาเด่นชัดเจนนะครับ ด้านล่างสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการขัดล้างนะครับ เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่นจะแตกลานนะครับ สังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดเล็กๆหลุดร่องเป็นหลุมเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลือง สังเกตเห็นคราบยางลักดำนะครับ ลักษณะจะเป็นผดเป็นเม็ดเลยนะครับ องค์นี้เจ้าของเก่าได้ทำการล้างมานะครับ พระเกศนี่ก็จะเรียวบางแทงทะลุซุ้มขึ้นไปเลยนะครับ พระพักสันนิษฐานน่าเป็นพระพักผลมะตูมนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ เห็นหน้าตาลางๆนะครับ หัวไหล่ทั้งสองข้างนี่จะยกเล็กน้อยนะครับ หน้าอกนี่ น่าจะเป็นอกวีนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึก จะนุ่มนะครับ องค์นี้เกตเห็นนะครับ ร่องรอยการขัดล้างจากเจ้าของเก่านะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย ถูกบ้างผิดบ้าง หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ เห็นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคอมเมนต์ทางช่องทาง YouTube ผมมีเวลาตอบได้ผมจะเข้าไปตอบนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับ ช่วงหน้าอกนี่น่าจะเป็นอกวีนะครับ เห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแน่น จะเหนอะ จะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับ คราบยางลักดำนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะย่น จะแตกลานนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายท่านโทรเข้ามาสอบถาม พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคำแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องหรือการอธิบายให้ดีนะครับ ผมพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ เป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับ เห็นร่องรอยการขัดล้างนะครับ ด้านข้างนี้ ด้านหลัง พื้นผิวพระนี่จะเปิดออกเป็นส่วนใหญ่นะครับ สังเกตเห็นรอยคูดรอยปาด พื้นผิวพระด้านหลังนะครับ ยางรักดำนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลุมอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับ เม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองๆเลยนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ เห็นครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เนื้อหาวันนะก็จะออกขาวอมเหลือง จะเหนอะจะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับ เห็นนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองเข้าไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ ออกมาให้แนวทางความรู้นี่ไม่แตกต่างกับผมเท่าไหร่นะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะดีๆนะครับ กลุ่มและบุคคลและพวกนี้นะครับ เขาไม่มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ เห็นนะครับ เนื้อหานี่จะมันเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน